ฮือฮาพบงูใหญ่คล้ายพญานาคโผล่ริมสระน้ำวัดเยื้อง พร้อมเข้าฝันชาวบ้านบอกสิงสถิตที่ต้นคำชะโนด สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆ เรื่องแปลกๆมานำเสนอท่านอีกแล้วนะคะ เป็นที่ฮือฮาแล้วก็มีการส่งต่อในโลกออนไลน์อย่างมากนะคะ เมื่อมีคลิป ที่พบงูใหญ่คล้ายพญานาคโผล่ริมสระน้ำวัดเยื้องคงคาราม ตำบลเทวราช อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทองนะคะ หลังจากพระสงฆ์แล้วก็ลูกศิษย์เดินดูความเรียบร้อยภายในวัดช่วงกลางคืน ขณะเดินผ่านริมสระน้ำได้นำโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพเล่น เห็นภาพงูตัวใหญ่คล้ายพญานาคโผล่ขึ้นมาจากสระน้ำ ชูคอขึ้นสูงเท่ากับต้นยางนาที่อยู่ริมสระน้ำภายในวัดเลยนะคะ พระและลูกศิษย์จึงใช้โทรศัพท์ถ่ายภาพไว้นะคะ ก่อนที่งูใหญ่จะเลื้อยลงไปในน้ำนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็พอตอนเช้ามีฝนตกนะคะ ก็ปรากฏร่องรอย คล้ายพญานาคเลื้อยขึ้นมาจากริมสระน้ำนะคะ มาอยู่บริเวณโคนต้นชะโนดนะคะ ทางลูกศิษย์วัดจึงถ่ายคลิปส่งต่อในโลกออนไลน์นะคะ ทำให้เกิดเสียงฮือฮาอย่างมากนะคะ จากการสอบถามนายมนัสเอี่ยมแท้อายุ 50 ปี ลูกศิษย์วัดเล่าให้ฟังว่า เมื่อ3 เดือนที่ผ่านมาได้มีพระสงฆ์และลูกศิษย์วัดออกมาตรวจดูความเรียบร้อยในช่วงเวลา 23 นาฬิกาหรือประมาณ 3 ทุ่มนะคะ ในขณะนั้นได้เดินผ่าน มานั่งเล่นตรงสระน้ำก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่น แล้วก็ได้เห็นงูใหญ่คล้ายพญานาคโผล่ขึ้นมาจากบริเวณริมสระน้ำ มีตัวยาวสูง เท่าขนาดต้นยางนา พระสงฆ์จึงได้ใช้โทรศัพท์ถ่ายภาพไว้ แล้วก็ได้ส่งต่อในโลกออนไลน์ ต่อมาในวันรุ่งขึ้นได้เกิดฝนตกลงมาอย่างหนัก ทางลูกศิษย์วัดจึงได้พบร่องรอยคล้ายพญานาคเลื้อยมาจากริมสระน้ำมาที่ต้นคำชะโนดภายในวัด นี่เลยนะคะ เลื้อยจากสระนี้นะคะ แล้วก็จะเป็น ลักษณะของ รอยเลื้อยนะคะ นี่เลยเป็นรอยแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกอย่างมันประจวบเหมาะกันหมดเลยนะคะ ตอนกลางคืนเห็นพญานาคตอนเช้ามาฝนตกแล้วก็เห็นรอยแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ก็เป็นภาพที่ไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ นี่เลยนะคะ มันก็แปลกนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ต่อมาได้มีนางสาวจิราพรทัศนาอายุ 28 ปีนะคะ เดินทางมาที่วัดเยื้องนะคะ ได้มา แจ้งเรื่องความฝันให้พระครูสังฆรักษ์สมพงษ์เจ้าอาวาสวัดเยื้องฟังว่าได้มีพ่อปู่พญานาคได้มาเข้าฝันตนเองบอกว่าได้สิงสถิตอยู่ภายในต้นคำชะโนด ซึ่งอยู่ภายในวัดเยื้องนะคะ ให้ดูแลไม่ให้ตัดนะคะ ซึ่งในตอนแรกเจ้าอาวาสจะทำการตัดต้นคำชะโนดเพื่อปลูกต้นมะม่วงแทนนะคะ เมื่อมีญาติโยมมาบอกว่ามีพญานาคไปเข้าฝันจึงทำให้ ทางวัดดูแลต้นคำชะโนดเป็นอย่างดีนะคะ ซึ่งภายในวัดเยื้องนะคะ มีต้นคำชะโนดน้อยใหญ่จำนวนหลายต้นนะคะโผล่ขึ้นบริเวณกลางวัดหน้าวัดบ้างนะคะ ต้นคำชะโนดส่วนใหญ่นะคะ จะพบในแถบภาคอีสานนะคะ แต่นี่เกิดขึ้นที่ภาคกลางนะคะ เกิดขึ้นที่วัดเยื้องนะคะ เป็นการเกิดขึ้นโดยธรรมชาติไม่มีใครนำมาปลูกนะคะ โดยมีต้นหนึ่งนะคะเขาบอกว่า เป็นต้นที่มีความสูงประมาณ 7-8 เมตรนะคะ ด้านบนมีหงอนคล้ายพญานาคชาวบ้านเขาว่าอย่างนั้นนะคะ ซึ่งมีชาวบ้านนำผ้าแพรสามสีมาผูกไว้กลางลำต้นพร้อมกับเครื่องเซ่นไหว้มาจุดธูปขอโชคขอลาภกันอย่างคึกคักเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ